โอเคนะคะสวัสดีนะคะนักเรียน วันนี้เป็น ใบความรู้ที่2นะคะยังเป็นเรื่องการหารพหุนามอยู่นะคะแต่วันนี้จะเป็นตัวอย่างที่3ซึ่งครูได้พูดไปเมื่อคาบที่แล้วก็คือตัวอย่างที่1กับตัวอย่างที่2นะคะ โจทย์นะคะนักเรียนดูนะคะสังเกตนะคะว่า โจทย์วันนี้ จะมียกกำลัง3นะคะจากเมื่อก่อนโจทย์เมื่อคาบที่แล้วเราแค่ยกกำลัง2นะคะแต่วิธีการคิดนะลูกนะเหมือนเดิมนะคะขั้นตอนแรกดูโจทย์ปั๊บเช็คก่อนเลยนะคะว่า สัมประสิทธิ์มันเรียงกันหรือยังโทษค่ะดีกรีเรียงกันหรือยังนะคะจากมากไปหาน้อยหรือยัง จากตัวอย่าง3นี้นะคะมันเรียงให้เราเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถนำมาตั้งหารได้เลยนะลูก เรามาตั้งหารยาวนะคะดูทบทวนให้อีกครั้งนะคะลูกตรงนี้ ครูบอกแล้วพอตั้งหารยาวปั๊บ นี่คือตัว ตั้งนี่คือตัวหารนะคะ วิธีการนะคะวิธีที่1ให้เราดูตัวหาร ตัวแรกนะคะ ตัวตั้งตัวแรกก่อนก็คือ x ยกกำลัง3ทุกครั้งเลยนะคะให้ดูตัวแรกของตัวหารก่อน กับตัวตั้งนะคะ ตัวหารก็คือ x แล้วก็ตัวตั้งก็คือ x ยกกำลัง3ครูเอาตัวตั้งก่อนนะคะ x ยกกำลัง3เอามาตัวเดียวนะคะตัวแรกนะคะแล้วก็ตัวแรกของตัวหารก็คือ x เอามานะคะเขียนในรูปของเศษส่วนนะคะหารกันตรงนี้ครูไม่ต้องอธิบายแล้วนะคะเป็นความรู้เดิมนะคะ x ยกกำลัง3หารด้วย x ยกกำลัง1หรือ x เดียวนะคะคำตอบที่ได้ก็คือ x ยกกำลัง2พอได้ตรงนี้นะคะนักเรียนก็เอามาใส่ตรงนี้เลยลูก มาใส่ตรงนี้นะคะใส่ตรงนี้เสร็จนะคะขั้นตอนที่2คิดอย่างไรนะคะขั้นตอนที่2ให้เอาตัวหาร x บวก3ทุกครั้งเลยนะคะ x บวก3คูณกับผลลัพธ์ที่เราได้ตรงนี้ก็คือ x ยกกำลัง2ใช้คุณสมบัติการแจกแจงคูณเข้าไปในวงเล็บนะคะ x คูณเท่ากับ x ยกกำลัง2คูณ x ก็จะได้ x ยกกำลัง3ตรงนี้เครื่องหมายบวกเอามาใส่เลยนะคะ x ยกกำลัง2ไปคูณกับ3ก็จะได้ 3x ยกกำลัง2พอได้ตรงนี้เรามาใส่ตรงนี้นะคะแล้วเราก็ลบกันย้ำนะคะย้ำตรงนี้ต้องนึกในใจนะคะว่าเมื่อลบแล้วนะคะเราต้องเปลี่ยนเป็นตรงกันข้าม นึกในใจไว้นะคะตรงนี้ห้ามลืมนะคะย้ำ เมื่อกี้เราได้ x ยกกำลัง3เราต้องเปลี่ยนเป็นลบ x ยกกำลัง3ซึ่งมันหักกับตัวข้างบนหมดนะคะได้0 ต่อมาตรงนี้เป็นบวก 3x ตรงกันข้ามก็จะเป็นลบ 3x ยกกำลังสอง นะคะ 5x ยกกำลังสองลบกับ 3x ยกกำลังสองก็จะได้ 2x ยกกำลังสอง นะคะส่วนลบ7ไม่มีตัวบวกตัวลบเราดึงลงมานะคะดึงลงมาเสร็จแล้วมาดูวิธีการทำข้อที่3เอาตัวแรกนะคะก็คือ 2x ยกกำลังสองมา หารด้วยตัวหารตัวแรกก็คือ x นะคะ เอา2มาก่อนนะคะแล้วก็ x ยกกำลังสองหารด้วย x ก็เหลือเท่ากับ x นะคะได้คำตอบตรงนี้เอามาใส่ตรงนี้เลยนะคะมันเป็นบวกใส่บวกเลย 2x พอได้ตรงนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาขั้นตอนที่4นะคะก็คือเอาตัวหารเหมือนเดิมอีกนะคะ x บวก3นะคะ คูณกับผลลัพธ์ที่เราได้เมื่อกี้ก็คือ 2x คูณเข้าไปในวงเล็บนะคะ 2x คูณกับ x ยกกำลัง1นะคะหรือ x ตัวเดียวก็จะได้เป็น 2x ยกกำลัง2นะคะแล้วก็เครื่องหมายบวก ต่อมา2ไปคูณกับ 2x ไปคูณกับ3ก็จะได้เป็น 6x พอได้ตรงนี้นะคะนักเรียนเอามาใส่ตรงนี้ นะคะและย้ำอีกนะคะว่าห้ามลืมนึกในใจนะคะเดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามนะคะเอาตัวนี้ก่อนนะคะ 2x ยกกำลัง2ก็กลายเป็นลบ 2x ยกกำลัง2หักกับตัวข้างบนหมดนะคะ ต่อมาตรงนี้เป็นบวก 6x ลบกันนะคะเปลี่ยนเป็นลบก็จะเป็นลบ 7x ลบ 6x ได้ลบ 13x แล้วก็ดึงอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือลบ39ลงมานะคะขั้นตอนที่5นะคะดูตัวแรกเลย ก็คือลบ 13x หารด้วย ตัวหารตัวแรกก็คือ x x ตัด x หมดเหลือลบ13นะคะพอได้ตรงนี้เอามาใส่ตรงนี้เลยนะคะเอาคำตอบมาใส่นะคะ พอเสร็จ มาดูขั้นตอนที่6เอาตัวหาร x บวก3มาคูณกับผลลัพธ์ที่เราได้เมื่อกี้ก็คือลบ13คูณเข้าไปในวงเล็บลบ13คูณ x ได้ลบ 13x ลบ13คูณบวก3ได้ลบ39นะคะพอได้ตรงนี้เรามาใส่ตรงนี้นะคะแล้วก็ลบกัน แล้วก็ย้ำอีกนะคะว่า นึกในใจว่าเดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนเป็นตรงกันข้าม ลบ 13x ก็เปลี่ยนเป็น <coughs> บวก ขอโทษนะคะเสียง <coughs> เปลี่ยนเป็น 13x นะคะลบกับข้างบนหมดนะคะ <coughs> ส่วนตรงนี้จากลบ39
ครูคะ รับอัครเดชหน่อยค่ะ
39นะคะหักลบกันหมดก็เหลือ0นะคะตรงนี้ ทีนี้เรามาดูต่อนะคะ เทคนิคการสังเคราะห์ ก็หลักการเดียวกันนะคะ ให้ดู
ครูรับ ครูรับประภัสราหน่อยค่ะ
โอเคนะคะ
อัครเดชหน่อยค่ะ
มีใครเอามีใครไม่เข้าอีกเอา หมดแล้วนะครูอธิบายได้หรือยังลูก <coughs> ได้แล้วนะ มันติดขัดอยู่นั่นแหละมาดูนะคะให้ดูสัมประสิทธิ์ตัวเลขนะคะปกติข้างหน้า x ยกกำลัง3คือ1นะคะแต่เราไม่เขียนแต่เราต้องรู้นะลูกนะตรงนี้เอา5มา ลบ7ลบ3 9ตรงนี้สำคัญห้ามลืมนะคะถ้าเป็นบวกเวลาเอามาต้องเป็นลบถ้าเป็นลบตรงนี้ก็ต้องเป็นบวกให้ตรงกันข้ามนะคะย้ำตรงนี้นักเรียนจะผิดบ่อยนะคะตรงนี้ ดูขั้นตอนการคิด สังเคราะห์นะคะเหมาะสำหรับเอาไปทำข้อสอบนะคะดูวิธีการนะคะให้ดึงตัวแรกนะคะไม่ว่าตรงนี้จะเป็นเลขอะไรให้ดึงตัวแรกลงมาก่อน นะคะตรงนี้ก็เอา1ไปคูณกับลบ3นะคะ1คูณลบ3ได้ลบ3แล้วเราก็บวกกัน5บวกลบ3ได้2เสร็จแล้วก็เอา2ไปคูณกับลบ3นะคะได้ลบ6ใส่ตรงนี้นะคะแล้วก็บวกกัน ลบ7บวกลบ6ได้ลบ13แล้วก็เอาลบ13ไปคูณกับลบ3จำนวนเต็มลบคูณจำนวนเต็มลบได้จำนวนเต็มบวกได้39แล้วเราก็บวกกันนะคะบวกกันลบ39บวก39ได้0ซึ่งตัวสุดท้ายตรงนี้เขาเรียกว่าเศษนะคะข้อนี้เศษ0ซึ่งเท่ากับ ตรงนี้เลยนะคะทีนี้วิธีการตอบนะคะ3ตัวนี้คือคำตอบหรือผลหารนะคะวิธีการเอาดูนะคะปกติแล้วเราจะเอา1มาใส่ตรงนี้ แต่ว่า1เราจะไม่ใส่นะคะค่าของ1ให้เป็นที่รู้กันว่าตรงนี้คือเลข1นะคะทีนี้เรามาดูโจทย์มันยกกำลัง3 3ไปออกเสีย1ก็เหลือ2มาดูอันที่2คำตอบที่2มันเป็นคำตอบ2เอา2มาใส่ก่อน เราไปดูเลขยกกำลังตัวที่2มันยกกำลัง2ยกกำลัง2ออกเส้น1เหลือ1นะคะ ต่อมา ลบ13เอามาใส่เลยค่ะลบ13เรามาดูคำตอบตรงนี้มัน x เดียว x ออกเสีย x ก็หมดนะคะก็เสร็จแล้วคำตอบซึ่งมันจะเท่ากันนะคะ ตรงนี้ นั่นคือวิธีคิดลัดทีนี้วิธีการเขียนสมการแสดงความสัมพันธ์ นะคะก็คือเอาตัวหาร ก็คือ x บวก3ไปคูณกับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ x ยกกำลัง2บวก 2x ลบ13นะคะ บวกเศษศูนย์เราไม่ต้องบวกแต่ถ้ามีเศษอื่นเป็น5เป็น7ตรงนี้ก็เราก็ต้องบวก5บวก7ลงไปนะคะนี่คือตัวอย่างนี้นะคะส่วนตัวอย่างที่4นะคะครูจะมาพูดในอีกในคาบหน้านะคะตอนนี้เอาตัวอย่างเดียวก่อนวันนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวนักเรียนกลับไปทำลองทำดูหน้าที่5นะคะลูก หน้าที่5ขอโทษค่ะหน้าที่6นะคะห้องนี้วันนี้ หน้าที่6นะคะแล้วก็ส่งอะไรกี่อย่างคะลูก ส่งอะไรครูกี่อย่างคะ
ส่งใบความรู้สองกับลองทำดูหน้าหกค่ะ
โอเคนะคะ นั่นคือสิ่งที่นักเรียนต้องส่งครูนะคะ